สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้มาอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของช้างศึก ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยครับ หลังจากทำศึกหนักมาสองเกมในสี่วัน ทางทีมงานก็ได้ให้นักเตะที่ลงแข่งกับมาเลเซีย มายืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อนะครับ ก่อนจะออกไปฝึกซ้อมในคืนนี้เช่นเดิมครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในเกมที่จะต้องเจอกับเกาหลีใต้ในวันที่แปดมิถุนายนนี้กับเกาหลีใต้นี่เตะกันสองทุ่มนะครับ ไม่ใช่สี่ทุ่มนะครับ เวลาจะเปลี่ยนมาเป็นสองทุ่มตรง เกมนี้เกาหลีนี่หลังพิงฝาเลยครับ คือแพ้ไม่ได้ เสมอก็ไม่ได้ คือถ้าเกาหลีแพ้หรือเสมอให้กับไทยนี่ต้องไปลุ้นเวียดนามให้ไม่ชนะมาเลเซียอย่างเดียวเลยครับ ก็เหมือนเราเนี่ยแหละครับ ลุ้นให้เวียดนามไม่ชนะมาเลคือถ้ายิ่งเวียดนามแพ้มาเลนี่ยิ่งดีเลยครับ เราจะได้ไม่ต้องกังวลกับเกมในเกาหลีเลยถ้าเวียดนามแพ้ให้กับมาเล เวียดนามก็จะมีแค่สองแต้ม ก็ตกรอบแน่ๆ ส่วนมาเลก็จะมีสามแต้ม ยังไงไทยเรามีสี่แต้มก็เข้ารอบแน่นอนครับอย่างเงี้ย ถ้าเวียดนามแพ้นี่ก็โลกจะสงบสุขเลยครับ แล้วก็ไทยกับเกาหลีก็จะกอดคอกันเข้ารอบแน่นอน แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่ามาเลก็ใช่ว่าจะเอาชนะเวียดนามได้ง่ายๆนะสิครับ อันนี้เรื่องใหญ่ แต่ก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่ามาเลเนี่ยเขาคิดว่าเขาตกรอบอยู่แล้ว ยังไงก็เล่นไม่กดดันอยู่แล้วล่ะครับ อาจจะเล่นออกมาดีก็ได้ครับ เพราะว่าไม่ได้เกรงอะไรแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า มาสรุปสั้นๆ มาเปิดเงื่อนไขการเข้ารอบของทีมชาติไทยแบบชัดๆเลย นัดสุดท้ายถ้าทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้ได้ เข้ารอบทันทีในฐานะแชมป์กลุ่ม ถ้าไทยเสมอกับเกาหลีใต้เนี่ย แล้วเวียดนามไม่ชนะมาเลเซีย ก็ต้องมาดวลจุดโทษกับเกาหลีใต้เพื่อหาแชมป์กลุ่ม แบ่งการเสมอออกเป็นย่อยๆดังนี้ ถ้าเกิดไทยกับเกาหลีใต้เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์เนี่ย แล้วเวียดนามเนี่ยชนะมาเลเซียเนี่ย ไทยเนี่ยจะได้เข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ตามกฎมินิลีก ส่วนแชมป์กลุ่มก็จะเป็นของเวียดนาม ตามกฎมินิลีกที่ตัดผลของมาเลเซียออกไป ถัดมาถ้าหากทีมชาติไทยเสมอกับเกาหลีใต้ด้วยผลสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วหากเวียดนามชนะมาเลเซีย ไทยก็ต้องดูผลประตูที่เวียดนามยิงมาเลเซียด้วยเพื่อหาแชมป์กลุ่ม ส่วนเกาหลีใต้ตกรอบ อีกกรณีหนึ่ง ถ้าทีมชาติไทยเสมอกับเกาหลีใต้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง หรือว่าเสมอกันด้วยสกอร์ที่มากกว่านี้ หากอีกคู่ต่อให้เวียดนามชนะมาเลเซีย ไทยก็จะเป็นแชมป์กลุ่มในกฎมินิลีก กรณีสุดท้ายหากไทยแพ้เกาหลีใต้ แล้วเวียดนามดันชนะมาเลเซีย ไทยตกรอบทันทีครับ แต่ถ้าไทยแพ้ยังมีโอกาสเข้ารอบไหม มีครับ ก็ต้องไปลุ้นให้เวียดนามไม่ชนะมาเลเซีย ไทยก็จะเข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่มครับ เรื่องการเข้ารอบก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนศุภณัฏฐ์ก็ดังใหญ่แล้วครับ ทางเพจ เอ เอฟ ซี ก็ได้นำคลิปบทสัมภาษณ์ของศุภณัฏฐ์มาลงด้วยนะครับ ศุภณัฏฐ์ได้กล่าวว่าผมอยากจะขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนที่สนับสนุนพวกเรา สำหรับในเกมถัดไปเราก็ยังคงต้องการการสนับสนุนจากคุณเหมือนเดิมนะ แล้วเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เข้ารอบไปได้ ศุภณัฏฐ์กล่าวครับ และนอกจากนี้ศุภณัฏฐ์เหมือนตายังเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทย ที่ยิงประตูในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียได้ถึง สาม รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น ยู สิบหก ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบสาม ก็เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการครับ นอกจากนี้ทางเพจ เอ เอฟ ซี ก็ยังได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับชานรงค์พรหมศรีแก้ว ที่แอสซิสต์ให้กับศุภณัฏฐ์เหมือนตา โดยกล่าวว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการแอสซิสต์ระดับ เอ ไปยังเป้าหมายที่แม่นยำ แล้วก็มีคลิปวิดีโอประกอบครับ โดยทาง เอ เอฟ ซี ได้ชื่นชมลูกแอสซิสต์ลูกนี้ว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ โดยเป็นการโยนจากแดนหลังมาถึงศุภณัฏฐ์ในแดนหน้าเลยครับ แม่นยำมาก ช่วงนี้นักเตะไทยฮอตครับ นี่เพจ เอ เอฟ ซี ก็ได้เอาคลิปการเดาะบอลของเบนเดวิส มาลงนะครับ เป็นการเดาะบอลใน ยี่สิบสาม วินาที ดูว่าได้กี่ครั้งครับ บอลที่นำมาเดาะเป็นบอลลูกเล็กๆนะครับ เหมือนบอลเด็กเล่นลูกนิดเดียว เดาะแบบจับเวลาครับ ยี่สิบสาม วิได้ สามสิบสี่ ครั้ง ต่อมาพามาดูนิโคลัสมิเกลสันกันบ้างครับ กับรองเท้าคู่ใจ ถึงแม้ว่าจะเก่าจะขาดสักแค่ไหน เขาก็ยังใส่อยู่นะครับ ขนาดขาดแล้วเขาก็ยังเอาเทปกาวมาแปะ แล้วก็ใส่เตะกับมาเลเซีย แล้วก็ทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับ เอาสิ แสดงว่าคนมันจะเก่งก็เก่งไม่เกี่ยวกับรองเท้านะครับ นี่รองเท้าสีแดงคู่ใจคู่รักเลยครับ ถัดมามาดูบรรยากาศหลังแข่งของแข้งช้างศึกกันครับ นี่โจนาธานโห่ร้องแหกปากอย่างสะใจแบบว่าปลดปล่อย ถ้าเป็นเราเราคงตะโกนว่าชนะแล้วโว้ย นิโคลัสชูนิ้วสู้ตาย นี่อชิตพล นี่นุสบอม ทุกคนดีอกดีใจกันครับ เอกนิษฐ์ก็สุดยอดครับเกมนี้ นี่เจ้าหนูชานรงค์ทั้งแอสซิสต์ทั้งยิง กฤษดากาแมน ทุกคนเยี่ยมยอดมาก พาทริกกับธนวัฒน์ หนุ่มเสื้อแดงชยพิพัฒน์ และนี่ก็คือโฉมหน้าห้าแข้งช้างศึกฟอร์มเด่นที่รังสรรค์โดยโค้ชโย่ง ถ้าวัดจากสถิติต่างๆในเกมแล้ว ห้า คนนี้ก็คือฟอร์มเด่นที่สุดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ